เร็วๆคนละ2 บาทคนละ2 บาทเข้าห้องน้ำอ่ะ2 บาท2 บาทค่าเข้าห้องน้ำ2 บาท2 บาทน้องนกไปเติมลิฟต์เดี๋ยวนี้เลยไป <laughs> ครับเข้าเซเว่นไหนคนละไม้คนละมือเตรียมถุงเลยครับผม <laughs> เมารถบ่
บอค่ะ
โอ้โหแต่ละคนนะ <laughs>
ป้ามันอยากนะตังเนี่ย
วันนี้เรามาที่ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับผม ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ครับตอนนี้ก็ นักเรียนก็กำลังเดินขึ้นไปนะครับผม ไปดูกันครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับเพราะบางคนนี่เพิ่งเคยมานะครับผม โดยเฉพาะเด็กๆของเรา ไปครับผม มาดูครับ ไปนับขั้นบันไดกันว่าได้กี่ขั้นแล้ว นี่ดู อ่ะ โอ้สวย สถานที่ อ๋อครับผม ครับผมวันนี้ ได้มีเกียรติได้มาเที่ยวแถวนี้ครับผม <laughs> ครับ ครับดีครับ ไปเดิน เราเฝ้าไปป้ายนะเรียนเจม <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยครับเด็กน้อย โอ้โห โอ้โห เจอแล้วครับ เขาพนมรุ้ง บรรยากาศ สวยๆ เอา เป็นไผสิเป็นคำแล้วนะ ฮะมีบ่มีคำแล้วบ่ เดี๋ยวสิหาไอ้ทศนิยมให้
มักยังโอ้บักส้มหงสินะ
ไหนครับ แม่นบ่ครับผม แต่ผมเห็นต้นอย่างครับอยู่ข้างทางดอกแดงๆนะครับแซมใบนะ
เพิ่นเจาะหูอย่างโอ้เพิ่นเจาะหยอดยังดิ
หยอดอันนี้ครับผมว่าตอกสลักได้ครับเนี่ย
ตอกสลักดิ
ตอกสลัก
สลักหินหรือสลักไม้
ผมว่าน่าจะเป็นแท่นหินแล้วครับผมครับ
เฮ็ดได้คือเพิ่นบ่
ว่าสิบ่ไหวเด้องุ่นน่ะเอาไปมาไปก่อนหมู่ ถึงแล้ว โอ้ โอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว เอาละครับผม ตอนนี้จะขากลับแล้วนะครับเราก็เลยซื้อของฝากกันนิดหนึ่งนะครับผม ดูครับว่าจะได้อะไรกันบ้าง เด็กๆของเรา โอ้ขอบคุณมากครับผมอีสานบ้านเฮาแถมให้กันตลอดเวลา เราสนับสนุน สนับสนุนครับสนับสนุน
แถมไอศครีม
เอาเรานี่อะไรนะ
อันนี้ไม่ใช่ของแถม
เอาแล้วโอ้ ซื้อให้เลยใช่ไหม
พี่โอเนี่ยต้องจ่ายเนี่ยอันเนี้ย
ซื้อให้แล้วใช่ไหมนะ เห็นตั้งอยู่นั่นนะ
ฉันว่าพอเอาคูเคไว้นี่บ้านเราอยู่นี่
ของแท้ของแท้